บ่เบิ่งน่ะ มันข้าวว่าเขาเลี้ยงมันบ่ มันกูเห็นมาเนี่ยนี่
เอานี่ เอาไปห่อไปวางบ่กิน
เอาแม่พระเจ้า
ครับ ข้าวเหนียว ข้าวให้หมาได้คือกัน เลี้ยวไปให้แล้ว เลี้ยวให้แล้ว นี่ใช่ไหม
เอาใส่มาให้มัน
ป้าตา เอาไปตา
สบายดีเด้อพี่น้องเอฟซีทุกคนทุกคน
ถ่ายแล้วนะ
มาใส่ใส่นั่นแหละ
เดี๋ยวผมถ่าย ถ่ายแล้วล่ะสิใส่ยายตา
โอ้ ไปนั่งแก่
นี่
กินแก่อยู่
นี่มาเบิ่ง พามาเบิ่งชีวิตประจำวัน
เมื่อยมือนี่ ผู้
ฟักหม่ำ ฟักปลา เฮ็ดหม่ำ
ผู้อันยอดวิวหลายๆ นี่ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อนี่ สิเอาไปให้ผู้สุดท้องผู้ละถุงนี่ ผู้ละซ้อน บ่แม่นผู้ละถุง ให้ผู้ละซ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้แน่นี่ เฮ็ดหม่ำปลาแซ่บๆ ภาคอีสานของเฮานี่
หม่ำปลาดุก
หม่ำปลาดุก บ่ทันใส่ไส้ เอาไส้มาค่ะแม่
จะเพิ่มตัวเว้ย
เอาไส้มาฝากใส่กัน เออ นี่
ตั้งหลักก็ต้องฝากไปเลย เดี๋ยวข้อยสิกระเทียมให้เจ้าฝาก เหนียวใส่นึ่งเหนียว
ใส่
ใส่
หม่ำ
ใส่เอาประโยชน์เนี่ยล่ะ
เขาเอาออกมาว่า พี่น้อง โอ้ย อย่างดีเลยนี่
ฮะ ข่อยมาแล้ว มันนี่ข่อยเทิร์นอันนี้มา มันขวมปุ๊บ ลงสาเต็ม
อันไหนซะ
ใส่ตัวเนาะ
ปาด ว่าแล้ว
ฟังได้ก็ฟัง ฟังบ่ได้ก็ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ย อ่อนซ้อนว่านี่สะว่านี่ นี่ใส่แดงๆ นี่พี่น้อง
ไปเลยเนาะ เลือดหลายนี่ปะ
ใส่
บ่ลด บ่หยัง เขาล้างแล้วเขาก็เอานั่นใส่ ใส่เลย
เห็นบ่พี่น้อง ใส่
นี่ปลานั่น นี่ปลารสด้วยนี่ ปลารส ปลารสนี่ แค่กูในผ้ากูเสียตากแดด ใส่ฝักใส่กันเลย เอาใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
เอาถูกกระเทียมให้
คนพี่น้องใส่
ใส่ผสมกับมันแดง
กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็สิส่งไปให้คนละซ้อน กดหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย
ซ้อนเดียวนึง
เอาซ้อนเดียว ซ้อนละ 10 บาท แต่สิให้กินซื่อๆ
ซีมมังกร
เออ เดี๋ยวสิเอาไปให้ซิมเบิ่งก่อนซ้อนหนึ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
มันบอกกันดีเนาะ หากันซอยกันหาเงิน
หาเงินให้หนุ่มโสด ตามมากันกินโลดพี่เอ้ย แซ่บๆ เห็นบ่ ใกล้สิ 10
แล้วแต่
โอ้ย โอ้ย กูสิได้เลยลงมัน
มันอยู่กับตัวเราเท่านั้น นี่ข่อยก็ไม่ยากอย่างเดียวเดียว เออ มันอยู่กับตัวเราเท่านั้นเลยพี่เอ๋ย เด้อ สูตรมันน่ะ ใส่กระเทียม
หอม แต่หอม แต่กำลังทุบก็ถือกินหอมห่วยๆ แล้วเดี๋ยวนี้ ว่ากินสิซ้ำใดนี่ พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย นั่นน่ะ ใส่ปลา อู้ แดงจริงๆ อีหลีเด้อพี่น้องเด้อนี่ สิให้คนละซ้อนคนละซ้อน กดไลค์กดแชร์ให้ ก็โทรมาบอกแน่
ปอกเปียกบ่ ปอกยากเลย
ทุบแล้วก็แกะเอา พี่นรงค์แฮงเห็นใส่ปานสิกินเลย กินใส่ปานก็แซ่บแท้ๆ เด้อ กินดิบก็ได้
มาสาม แต่ว่าบ่เอาหยังมาจักอย่าง
ไหน
ยี่ปู ข้าวน้ำซ้ำปลา
พวกเฮาก็เว้ากันอยู่เนาะ เอ้ย พ่ออ๋อ ข้อยเห็นแต่มันนี่ เอาเข้าเฮาเข้าหน้าสูง แต่ว่ามันหุงมาบ่กัน บ่ ข้อยว่ามันบ่หุงดอกเฒ่าคนนะ เอามันคือบ่หุงมา คนตั้งสามคน
คนสามคน บ่
บ่หุงมาก็บ่หนักนะ ให้เว้า
มันหนักสำหรับมัน แต่ว่ามันหนักสำหรับมัน มันบ่เคยหุงข้าวหุงน้ำเลย แท้ๆ บ่แม่นหม้อไฟฟ้านี่ไม่เอาเลยนะจ๊ะ มันยากอยู่
หอมกระเทียมเถีย หลายเติบเด้นี่
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
หลายกับใส่เนาะ เดี๋ยวสิแดงดีเนาะค่ะเนาะ
แดง
เฮ็ดสืบทอดมาแต่พ่อแต่แม่ ปู่ย่าตายายพี่น้องเลย
อันนั้นเพิ่นว่าเพิ่นไปถ่ายอัน บักอัน 200 ปี อันต้น อันนี้ยังก็ต้นสันสาแม่อ๋อสู เพิ่นว่าขึ้นยอดวิวอย่างหลายเลยเพิ่นว่า
อยู่ไสต้น
เอ๊ะ ต้นสันสาอยู่สั่งหน้าจอยนั่น บักก็เลยว่าบัก 100 กว่าปีแล้วเด้น่ะ
ได้ถึง 2,000 กว่ามั้งจ้ะ ยอดวิว บ่เคยได้หลายปานนั้นเด้
อุ้ย อยากเห็นไปถ่ายนั่นเด้ หมู่บ้านไป ทำไมหมู่แบบ
โอ้ย บ่ต้องถ่าย ถ่ายมื้อเฮามากินข้าวนั่น เทิงตำส้มบักหุ่ง เทิงเผาปลา กินว่าซั่น คนก็คนอุบาทว์อุเบี้ย
ขายแต่ยามกินนั่นล่ะ ยามกูจับปลาหาคนจับบ่มีดอก เฮ้อ
กูบ่เว้า
แน่ เว้าเด้นี่
บ่ บ่เว้าอันนั้น
เว้าตัว ยามกินอ้อมโลกโป่งนะ ว่ายามจับบ่มีคนจับ จับอยู่สี่คน โอ้ย สุดยอดเลย แต่ข่อยบ่เว้าดอกว่าข่อยกำลังเว้า
ข่อยหักเว้า
คนมักเว้า
นี่ข่อยหักเว้าว่าติ ขนาดบ่เว้าเด้นี่ ยังจับปลาสี่คนอยู่
ยามกินอ้อมโลกโป่งว่ะ แต่ว่ายามจับปลาอยู่สี่คนว่ะ ป๊าดโธ่ ยามนี่ว่าซั่น แค่ข่อยก็เป็นเจ้าภาพ ข่อยแค่สิบ่ได้ปลาอันนี้ค่ะ ตำกระเทียมเอาข้าวใส่เรียบร้อย เอ้า พิซซ่าข่อยบ่ได้กินข้าวเลยล่ะนี่ นะข่อย
คนละซ้อน คนละซ้อน
เอาเบิ่งในพาเฮ็ดเนี่ยข่อยจะเสียดายแท้
ก็ยังว่าเสียดายอยู่ เอาใส่ใส่
ใส่พุ่นตัว
นี่นะ
เออ
ก็ตำหลายครกเด้ล่ะ มึงสิไปตำครกเดียว
ครกเดียว
วิธีทำเด้อพี่น้อง
วิธีทำเด้อ ยกโป้ให้แน่ว่าซั่น
สอง
กดไลค์กดแชร์ให้แน่ วิธีทำ
สาม
หม่ำ หม่ำ ได้ยินว่าแต่หม่ำก็แซ่บแล้ว เห็นบ่หม่ำสกูกันน่ะ
ห้า เออ แปลว่าเขาลืมว่าใส่เฮาเอียบแล้ว เจ็ดกว่า เจ็ดกว่าอยู่ ทำต้องชิม เจ็ดกว่า แต่ว่าไส้นั้นมันได้ นี่ก็จังซี่ นี่ หนึ่ง
ใส่ก้นมันเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ก้น
ให้มันพอดี
สอง สาม ห้า นี่ปลาอันใส่เฮาเอียบไปแล้ว แต่ว่าตัวปลาก็บ่หลาย
สูตรโบราณนะพี่น้อง จำไปเด้อ ไปเฮ็ด
ก็ตำ
หม่ำ บัดนี้ก็ตำให้มันเข้ากันดีๆ ทั้งกระเทียม
กระเทียมกับผัก
ข้าวพร้อม
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นยังเค็มได้ เพราะว่าเฮาสิได้มาปรุงอีกเทื่อหนึ่ง ตัวนี้มันเค็มได้อยู่
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
ตำผสมกัน
มัน 8 นาทีแล้ว พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สวัสดีครับ